สวัสดีครับ โอมครับ Camper and Wolf นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่เอราวัณโป่งแยงจังหวัดเชียงใหม่ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวเต็นท์จากค่าย dod อีกแล้วครับ หลังจากที่ไปงาน meeting นะครับ dod กับ Kodiak ไปติดใจเต็นท์ dod มา ก็ตัวข้างหลังผมตัวนี้ตัว EI เต็นท์ก็ dod ก็จะมี product เต็นท์ค่อนข้างหลายสไตล์นะครับ เต็นท์ EI ตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้าง EI ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าปลากระเบน ผมว่ารูปทรงมันอาจจะมีความคล้ายปลากระเบน ข้อมูลภาษาญี่ปุ่นครับจากน้องคนเดิมครับกันนะครับล่ามภาษาญี่ปุ่นของทีม Camper เนี่ยวูใครยังไม่ดูคลิปของกันไปดูได้นะครับที่เป็น one day trip ไปนั่งคุยเรื่องตะเกียงกันอ่าเดี๋ยวไปกดดูได้ ก็โอเคเรามาดูกันเลยแล้วกัน EI เต็นท์เป็นเต็นท์สไตล์ cabin จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้องเป็นอ่าสตูดิโอลักษณะนี้ผมบอกก่อนว่าเต็นท์ตัวนี้น้ำหนักคือ สิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมก็คือจะมีตัวเต็นท์แล้วก็มีเสาเสาเนี่ยจะมีเป็นเสาหน้ากับหลังสองต้น แล้วก็เป็นต้นที่ตัวโครงด้านข้างนะครับสี่ต้น ตัวเสาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยดูดีมากเลยมันออกน้ำตาลทองนะไม่เคยเห็นเสาแบบนี้นะครับจาก dod เป็นรุ่นใหม่ๆก็ผมว่ามีอะไรใหม่ๆมาน่าสนใจเลย ด้านหน้านะครับความกว้างสามเมตรสิบเซนจากจุดตรงนี้นะครับไปข้างหลังสามเมตรสี่สิบความโดดเด่นมันก็คือมันเป็นมุ้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูหน้าบ้านก่อน นี่ เราสามารถม้วนเก็บอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเหมือนกันทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับนี่นะครับผมให้ดูตรงประตูก่อน อ่า นี่ตรงมุ้งก็รูดได้จนสุดเหมือนกันนะครับอ่านี่นะครับแล้วมันก็จะมีตรงสลักที่ไว้ล็อก ไว้แขวนเต็นท์แบบนี้ลักษณะนี้อยู่แล้วตรงนี้ซ้ายขวาเหมือนกันมันจึงเป็นเต็นท์ที่เหมาะกับผมว่าทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวฝนก็ดีเพราะว่าถ้าฤดูร้อนเราเปิดมุ้งหมดเลยถ้าหลังก็เปิดมุ้งได้หรือถ้าเกิดเราจะปิดบังด้านหน้าหน่อยเราก็เปิดมุ้งด้านหลังไว้เอาตรงส่วนประตูเนี่ยปิดบังสายตาคนด้านนอกได้ตรงนี้ก็จะมีจั่วด้านหน้าข้อดีของมันคือตรงเนี้ยมันยื่นออกมาใช่ไหมครับเวลาฝนตกเราอยู่ด้านในเนี่ยฝนมันก็จะไม่สาดเข้าเนี่ยมันก็ลงมาหน้าบ้านอยู่ข้างในมันก็แบบไม่กระเด็นเข้ามากนักนะครับมีทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยวิธีกางเต็นท์ตัวนี้นะครับเราก็จะเริ่มจากพื้นเต็นท์มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วเรากางเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดึงผ้าออกแล้วเราก็มาลงสมอทั้งสี่มุมหนึ่ง สอง สาม สี่หลังบ้านเป็นจัตุรัสหลังจากเราลงสมอสี่มุมนี้เสร็จแล้วนะครับมันได้ความตึงดีแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงกึ่งกลางด้านข้างสองฝั่งเหมือนกันทั้งซ้ายขวาอันดับต่อไปเนี่ยเราก็จะมา ขึ้นตัวเสากลางก่อนนะครับมันจะมีเสาสูงอยู่สองต้นไม่ยากมากก็คือเสาหน้าบ้านกับหลังบ้านเราก็มาขึ้นเสาตัวกลางนี้ก่อนการขึ้นเนี่ยมันจะมีจั่วเนี่ยออกมาด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเชือกเราก็จะมาปักสมอตรงเชือกเนี่ยห่างจากตรงจุดกึ่งกลางหน้าบ้านเนี่ยประมาณเมตรครึ่งแล้วเราก็ปักสมอไว้เลยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาตัวโพเนี่ยมาเสียบกับรูตาไก่ตรงนี้นะครับที่เป็นจั่วด้านบนตั้งโพขึ้นปุ๊บนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกด้านล่างนะครับตรงสลักตรงนี้อ่าเราก็ใส่ตัวล็อกนี้ไปเสร็จแล้วมันก็จะมีนี่เป็น washi tape ตรงนี้นะครับให้ยึดเสาไว้ด้วยพอขึ้นด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปขึ้นด้านหลังทำลักษณะเดียวกันหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มขึ้นเสาตรงด้านข้างวิธีการก็คือมันจะมีตัวตาไก่ตรงนี้ด้านบนนะครับอ่ ตัวด้านบนเนี่ยตรงปลายมันจะออกมาสูงกว่านะครับเพื่อให้ใส่ตรงเชิงของอตัวหลังคาแล้วก็มีตัวที่มายึดกับตรงมุมด้านล่างเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ลงสมอบกดึงมุมนี้ทำอย่างเงี้ยหนึ่งฝั่งก่อนหน้าบ้านหลังบ้านซึ่งเวลาเราขึ้นเสาตัวเนี้ยมันจะไม่ตรงนะครับมันจะเอียงนิดนึงเพราะว่าจุดของพื้นจัตุรัสด้านล่างเนี่ยกับตัวหลังคาด้านบนเนี่ยหลังคามันจะกว้างกว่านะครับมันเป็น slope ลงมาเสามันก็จะเอียงนิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้มันมันต้องกางเอียงๆอย่างเงี้ยถูกแล้วเราทำด้านนี้เสร็จก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันพอเราขึ้นเสาทั้งสี่มุมเสร็จแล้วใช่ไหมครับด้านข้างมันก็จะมีตัวมาให้ปรับอีกนี่มีเชือกตรงนี้นะครับมาลงสมอตรงจุดกึ่งกลางเพื่อจะดึงชายของหลังคาเนี่ยให้ตึงการที่ชายหลังคามันตึงเนี่ยเรื่องของเวลามีฝนมีอะไรเงี้ยน้ำก็จะได้ลง slope ทิ้งออกจากหลังคาไม่มีน้ำขังเพราะบางทีถ้าเกิดหย่อนอาจจะขังได้แล้วก็ดึงมุมตรงพวกเนี้ยให้ตึงให้หมดเลยนี่แล้วก็ปรับตัวเร่งเชือกเอาเท่ากับว่าก็เป็นหลังเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้สมอบกที่ได้มาเนี่ยมียึดพื้นใช่ไหมครับหกตัวละมุมหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงกลางซ้ายขวาห้า หกหน้าบ้านเจ็ดหลังบ้านแปดจั่วสี่มุมเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็มีดึงชายหลังคาด้านข้างสิบสาม สิบสี่สมอบกเหล็กอย่างดีหนาๆนะครับยาวยี่สิบห้าเซนลึกใช้ได้ช่วยให้ความมั่นคงในการที่การเลื่องลมหรืออะไรเงี้ยได้ดีส่วนของผ้ามาดูส่วนผ้าเต็นท์ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็น polycotton นะครับ polycotton ก็คือจะเป็นผ้าที่ผสมกันระหว่างโพลีเอสเตอร์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ cotton อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันดียังไง polycotton ก็คือดีเรื่องของการการความร้อนระบายอากาศได้ดีผมเคยทดลองแล้วก็ผ้า polycotton กับเป็น พี ยู ปกติเนี่ยอุณหภูมิต่างกัน polycotton เนี่ยต่ำกว่าประมาณ หกถึงเจ็ด องศาเลย polycotton เนี่ยเรื่องของการกันน้ำอยู่ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อไปก็คือมาเรื่องของผนังของเต็นท์ตัวผนังเต็นท์เนี่ยจะเป็นผ้า พี ยู หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ผ้า พี ยู ตัวเนี้ยการกันน้ำอยู่ที่ สองพัน มิลลิเมตรเต็นท์ตัวเนี้ยที่มีผ้าแตกต่างกันผมว่าเป็นข้อดีก็คือส่วนข้างบนมันคือเรื่องของการระบายอากาศได้ดีส่วนข้างล่างที่เป็น พี ยู อ่ะเพราะบางทีเราไปกางเต็นท์ถ้าเกิดมีฝนตกหรืออะไรเงี้ยมันจะมีพวกโคลนหรือดินอะไรเงี้ยมันโดนเต็นท์ใช่ไหมครับมันกระเด็นเป็น พี ยู เนี่ยมันทำความสะอาดง่ายกว่าที่เป็นผ้า cotton หรือเป็น canvas ทั้งหลังผมว่านี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับส่วนพื้นเป็น พี ยู สามร้อย ดี กันน้ำ ห้าพัน มิลลิเมตรมีเคลือบกันน้ำด้วยทีหนึ่งพื้นเนี่ยยกสูงขึ้นมาถ้าเกิดเราไปเจอน้ำขังๆเนี่ยห้าเซนอยู่ก็กันน้ำเข้าในเต็นท์อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับวันนี้ผมเข้ามาข้างในแล้วคือตรงจุดด้านในตรงนี้ความสูงจุด center ตรงนี้นะครับสองร้อยสองเซนผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายืนสบายๆช่วงที่เป็นจั่วก่อนที่เราจะเดินเข้ามาหน้าบ้านมันจะมีจั่วที่มันเหมือนกันสาดกันฝนนะครับตรงนั้นจะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเดินเข้ามามันเป็นลักษณะการก้มนิดนึงพอเข้ามาก็กว้างขนาดนี้ส่วน inner นะครับความกว้างเนี่ยใน inner เนี่ยตรงนี้สองเมตรเจ็ดสิบห้าลึกสองเมตรสี่สิบนี่สูงยืนสบายสองเมตรสองเซนส่วนที่มัน slope ลงมาเนี่ยจุดมุมที่ต่ำที่สุดตรงนี้คือเก้าสิบเก้าเซนกว้างมากมันเป็นเต็นท์สำหรับการนอนห้าคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <laughs> ก็คือเรียงห้าอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อาจจะเอาของสัมภาระไว้หัวนอนอะไรเงี้ยสี่คนก็สบายๆ นี่ถ้าเป็นครอบครัวใครมีลูกนี่วิ่งเล่นในนี้สบายเลยนะ <laughs> มาดูอีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนหน้าต่างเล็กๆ นี่เป็นครึ่งวงกลมใหญ่เลย นะครับ แล้วเราก็ ม้วนเก็บ มีตัวล็อก สองตัวสองฝั่งเหมือนกันเลยครับ ระบายอากาศนี่ถ้าเกิดเปิดทั้งหน้าทั้งหลังนะ เป็นมุ้งหมดเลยก็ผมว่าลมสบายๆเหมือนนั่งอยู่ในบ้านอยู่ใต้หลังคาไอ้ใต้ศาลาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดหนาวนี่ก็ปิดไปเลย หรือจะเปิดแบบนิดนึง อ่า อย่างนี้ก็ได้ นะไม่ต้องเยอะ อ่ะกลับมานิดนึง หรือจะเยอะหน่อยครึ่งนึงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีซิปทั้งสองฝั่งเลย เรื่องการระบายอากาศอีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ ตรงจั่วนะครับ นี่ เป็นเปิดซิปออกมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้มันเก็บได้เหมือนกัน มีตัวล็อกเพราะเวลาหน้าหนาวก็จริงเราปิดหมดเนี่ยมันจะอึดอัด เราก็เปิดเฉพาะจั่วอากาศมัน flow แล้วก็ระบาย ตรงนี้ จะมีจุดแขวนตะเกียงได้ หน้าหลังมีเหมือนกัน นี่ ภายในเต็นท์เป็นไง ผมว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาเตียงยกขาสูงมาตั้งสองฝั่งซ้ายขวา ตรงกลางมีโต๊ะกลางเล็กๆหน่อย มีผ้าปูเยี่ยมเลย กว้างดีกว้างดี เอาครับนี่ก็เป็น เอ อี Tent จากค่าย dod นะครับ ก็น่าสนใจมาก รุ่นนี้มีอยู่สองสี สีแทนสีนี้ก็จะมีสีเขียว ตัวเชือก เอ อี Tent เป็นสีแดงทั้งรุ่นที่เป็นของสีแทนแล้วก็ของสีเขียวนะครับ เชือกผมดูแล้วมันหนากว่า dod ที่เคยใช้มานะครับ ดูมีความหนาพิเศษ แล้วก็จะมีแบบเป็นจุดเรืองแสงเล็กๆเงี้ยตอนกลางคืนว่าเป็นเชือกสีแดงสวยดี แล้วก็ยังมี tarp ที่จะเกิดจะใช้กับตรงรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเฮีย tarp ซึ่งจะเป็น tarp ที่มากางในส่วนของ terrace หน้าบ้านเนี่ยกว้างเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะครับเต็นท์ของ dod เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อของตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยไว้ข้างใต้วิดีโอแล้วกันลองไปดูกันครับ ก็น่าสนใจมากครับ dod EI Tent นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ Camper and the Wolf ครับ